สรุป 30 แนวคิด วิธีสร้างอิสรภาพทางการเงิน มีเงินล้านใน 7 ปี ข้อที่ 1 ความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นสิทธิโดยชอบธรรมแต่กำเนิด นั่นหมายความว่า คุณมีสิทธิที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและร่ำรวยตามที่ต้องการ ข้อ 2 คุณจะต้องสร้างเกราะการเงิน สร้างความมั่นคงทางการเงิน สร้างอิสรภาพทางการเงิน เพื่อเป็นการสร้างฐานะชีวิตคุณภายใน 7 ปี ข้อ 3 สิ่งที่ฉุดรั้งคนส่วนใหญ่จากการใช้ชีวิตและความฝันก็คือเงินครับ เงินเป็นสัญลักษณ์ของทัศนคติในการใช้ชีวิต ที่สะท้อนถึงสภาพจิตใจของเรา เงินไม่ได้บังเอิญเข้ามาในชีวิตแล้วก็ออกไปจากเรา เงินเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ยิ่งเราใส่พลังงานเข้าไปต่อสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต เงินก็จะยิ่งไหลมาเทมา คนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง มักจะมีความสามารถในการรวบรวมเงินมากมาย บางคนเก็บเงินเอาไว้ บางคนก็ใช้เพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ แต่ที่เหมือนกันก็คือ ทุกคนมีความสามารถที่จะทำให้เงินไหลมาเทมา ข้อ 4 คนส่วนมากบอกว่าไม่ควรเน้นความสำคัญของเงินมากเกินไป แต่คุณรู้ไหมว่าเงินเนี่ยมันมีความสำคัญมากตอนไหน ก็ตอนที่เราเนี่ยขาดแคลนมัน ไม่มีมันหรือว่าเสียทุกอย่างไปน่ะสิ ตอนที่มีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย เราก็มักจะกลุ้มเรื่องเงินมาก ดังนั้นคุณต้องจัดการการเงินก่อนที่มันจะจัดการคุณ ถ้าทำได้เงินก็จะช่วยสนับสนุนชีวิตของเราในทุกๆด้าน ข้อ 5 กลยุทธ์ที่ทำให้คุณมีเงินล้านบาทแรก ออมเงินตามสัดส่วนรายได้ของคุณ ลงทุนเงินออมของคุณ เพิ่มรายได้ของคุณ ออมเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นตามสัดส่วน ข้อ 6 ประสบการณ์ที่อยู่ในชีวิตเราจะสร้างเรา ถ้าเกิดว่าเราทบทวนมันดีๆ มันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ทั้งดีขึ้นแล้วก็แย่ลง จำไว้เลยว่าแค่ตัดสินใจจะรวยเนี่ยอย่างเดียวยังไม่พอ คนส่วนมากก็แค่มีความคาดหวังว่า ฉันอยากจะรวย อยากจะออกจากความยากจน แต่จะมีกี่คนทำให้ตัวเองเนี่ยไปสู่ความร่ำรวย ข้อที่ 7 ถ้าคุณคิดอยากจะรวย แต่ไม่ลงมือทำก็ไม่สามารถเดินหน้าไปต่อได้ ทุกครั้งที่คิดแต่กลับไม่ลงมือทำเป็นเช่นนี้ตลอดหรือเปล่า คนเราเนี่ยอยากจะรวยแต่ว่าก็หาทางหนีตัวเอง เบี่ยงเบน หรือไม่ก็ไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง สุดท้ายแล้วก็ไม่มีวันสำเร็จ จงจำไว้ว่าค่านิยมของคุณจะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณด้วย ข้อที่ 8 การมองโลกในแง่ดีทำให้เรามองเห็นด้านบวกของชีวิต แต่ความมั่นใจจะช่วยให้เราแน่ใจว่าเราจะสามารถรับมือกับด้านลบได้ โลกนี้ไม่ได้สวยงามจนเกินไป แต่มันก็ไม่ได้เศร้าสร้อยจนเกินไป คนที่มั่นใจในตัวเองเท่านั้น จะไม่สามารถกลัวได้เลย แม้ว่าเขาจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก คนที่มั่นใจก็คือ คนที่รู้จักประสบการณ์ในอดีตว่าเราเนี่ยสามารถไว้ใจตัวเองได้ คนที่มั่นใจจะไม่ยอมให้อะไรมาหยุดยั้งพวกเขา เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องจัดการกับปัญหาอย่างไร และสิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเราต้องการสร้างความมั่นใจในตัวเอง เราจะต้องควบคุมการเงินตัวเองด้วย การเงินต้องเป็นหลักฐานที่สำคัญ ที่แสดงว่าไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ คนที่ไม่มีความมั่นใจ เขาจะไม่ยอมทำอะไรเลย ไม่มีทางเป็นตัวของตัวเอง และสุดท้ายก็ทำอะไรไม่สำเร็จ ข้อ 9 ก่อนที่คุณจะมีเงินจะต้องวิเคราะห์ว่าสถานการณ์การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง 7 ปีที่ผ่านมา มันเพิ่มหรือว่ามันลดไปจำนวนเท่าไหร่ครับ ข้อ 10 ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ด้านการเงินที่แตกต่างไป คุณต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น คุณต้องหาหนทางใหม่ ต้องเริ่มวิธีคิดแบบใหม่ วิธีคิดของคุณทำให้คุณเนี่ยได้สิ่งที่คุณมีทุกอย่างในวันนี้ ดังนั้นวิธีคิดแบบเดิมจะไม่ช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คุณคิดเรื่องเงินอย่างไรกันแน่ คิดดีหรือว่าคิดบวกเกี่ยวกับเงิน คุณคุยกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเรื่องเงินอย่างไรบ้าง เช่น เงินเป็นปีศาจ หรือว่าเงินนั้นเป็นของดี ข้อ 11 ชีวิตเรามีอยู่ 5 ด้าน จึงจะเรียกว่ามั่งคั่งร่ำรวย ก็คือด้านสุขภาพ การเงิน ความสัมพันธ์ อารมณ์ และความหมายในชีวิต คำว่าความหมายในชีวิตหมายถึงว่า การที่คุณเนี่ยได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกรัก สนุกจริงๆ เป็นสิ่งที่ตรงกับพรสวรรค์ของคุณ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณและผู้อื่น ถ้าคุณมีครบทุกอย่างตามชีวิต 5 ด้าน นั่นเรียกว่าอิสรภาพทางการเงิน 12 ทำไมบางคนร่ำรวยได้ในเวลาอันสั้น เพราะว่าพวกเขาต้องการมีเงินมากพอ และแน่นอนว่าเขาใช้เงินทำงาน เขาใช้เงินเป็นเครื่องผลิตเงิน แทนที่ตัวเองเนี่ยจะเป็นเครื่องจักรซะเองตลอดทั้งชีวิต 13 คนที่ทำงานทั้งวันย่อมไม่มีเวลาหาเงิน แต่คนที่ยอมใช้เวลาทำความรู้จักตัวเอง ว่าฉันชอบอะไร ฉันมีพรสวรรค์อะไร ฉันวิเคราะห์ตัวเองว่าฉันอยากจะทำอะไร มันจะสามารถทำเงินได้ ทางที่ดีที่สุดก็คือ คุณควรจะให้เวลาตัวเอง ถามตัวเองว่าฉันเนี่ยชอบอะไร ต้องการอะไร แล้วก็หยิบงานนั้น งานอดิเรกนั้นออกมาทำเงิน 14 คนรวยเนี่ยชอบวางแผน แต่ว่าคนจนไม่ชอบวางแผน ยิ่งวางแผนเท่าไหร่ พอไม่เป็นตามแผนก็จะยิ่งผิดหวัง เศร้าสร้อย ดังนั้นเนี่ย คนจนจึงเลิกวางแผน จะได้ไม่ต้องผิดหวัง 15 คนที่ร่ำรวยแล้วก็มีความสุขที่สุด เขามี4เสาหลักนี้ ข้อ 1 ความฝัน คุณจะทำอะไร หากคุณมีเวลามีเงินมากพอแบบไม่มีข้อจำกัด ข้อที่ 2 เป้าหมาย คุณอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร อยากจะมีอะไร ข้อ 3 ค่านิยม อะไรที่สำคัญต่อคุณอย่างแท้จริง แล้วทำไมคุณจึงทำสิ่งนั้น ทำไมมันสำคัญสำหรับคุณ ข้อ 4 กลยุทธ์ คุณมีความรู้ทักษะ ความสามารถ และการวางแผน เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ 16 เงินมีความสำคัญ เท่าที่เราเนี่ยมอบความสำคัญให้กับมัน เมื่อใดก็ตามที่คุณมีปัญหาการเงิน เงินก็จะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ค่านิยมที่คุณอยากจะมีเงิน จะต้องสอดคล้องกับเงิน การมองโลกในแง่ดี จะช่วยคุณมองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ ความมั่นใจเท่านั้น ที่จะทำให้คุณรับมือกับปัญหาได้ วิธีคิดจะทำให้คุณเนี่ยได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการ ความสำเร็จก็คือการลงมือทำให้ดีที่สุดณปัจจุบัน และความสุขที่สำคัญก็คือ คุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ แล้วก็ได้เงินด้วย จงตัดสินใจว่าอยากจะมีเครื่องผลิตเงิน เป็นเครื่องผลิตของตัวเองไปตลอดทั้งชีวิต จงสร้างเงินจากงานอดิเรกของคุณ งานที่คุณชอบ มันก็จะสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณ คนที่ทำงานทั้งวันไม่มีเวลาหาเงิน แต่เมื่อตัดสินใจก็จะมีเวลาหาเงิน เพราะฉะนั้นการวางแผนสำคัญมาก แท้จริงแล้วชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับวินัย แต่ว่าขึ้นอยู่กับความฝัน เป้าหมาย ค่านิยม และกลยุทธ์ต่างหาก 17 คนส่วนใหญ่มักจะผลักความรับผิดชอบออกจากตัวเอง ด้วยเหตุผล 3 ข้อ เพราะว่าพันธุกรรมผิด เพราะพ่อแม่ผิด เพราะสิ่งแวดล้อมผิด เพราะฉะนั้นความสามารถอย่างหนึ่ง การที่คุณจะมั่งคั่ง จะต้องมีความสามารถในการรับผิดชอบ แล้วก็มีการตอบสนองด้วยทักษะความสามารถ มีความฉลาดทางปัญญา ไม่ใช่ตอบสนองด้วยอารมณ์ ข้อ 18 จะต้องไม่กล่าวโทษใคร ไม่กล่าวโทษตัวเองด้วย การกล่าวโทษใครก็เหมือนกับว่า คุณกำลังให้อดีตและความล้มเหลวเนี่ยควบคุมอนาคตของคุณ ทั้งนี้อารมณ์เชิงลบก็จะควบคุมคุณทันที เพราะฉะนั้นคุณจะต้องขยายพื้นที่ควบคุม โดยการที่ไม่โทษใครอีกต่อไป แค่รู้สึกรับผิดชอบ 19 คุณไม่ต้องรับผิดชอบทุกเหตุการณ์ก็ได้ แต่แค่รับผิดชอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะรับผิดชอบแล้วก็ตอบสนองมันอย่างไร คุณโทษใคร แสดงว่าคุณกำลังให้อำนาจกับคนนั้น การตัดสินใจเมื่อวานจะกำหนดปัจจุบัน การตัดสินใจวันนี้จะกำหนดอนาคต ความปรารถนาจะเป็นการทำนายอนาคตของคุณ การที่คุณตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไร ถือเป็นการตัดสินใจว่าเรากำลังจะมีอะไรในอนาคต 20 วิธีขยายพื้นที่ควบคุมตัวเอง มีอยู่ 4 วิธี ข้อ 1 ออกจากพื้นที่ปลอดภัยของคุณ ข้อ 2 มองปัญหาเป็นโอกาสเติบโต และถามตัวเองว่า ฉันจะพัฒนาตัวเอง และป้องกันไม่ให้ปัญหาแบบเดิมเนี่ยเกิดขึ้นอีกได้อย่างไร จะต้อง feedback ตัวเองอย่างถูกต้อง ข้อ 3 ตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง ก็จะได้รับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 4 ขยายจักรวาลของตัวเอง ซึ่งเป็นการขยายพื้นที่ควบคุมไปพร้อมๆกัน 21 เมื่อคุณแก่ตัวลงไป คุณจะเสียใจอยู่เพียงเรื่องเดียวก็คือ เรื่องที่คุณเนี่ยยังไม่ได้ทำมากกว่าที่จะกลัวล้มเหลวซะอีก การที่คุณใช้ชีวิตโดยไม่ยอมรับผิดชอบตัวเอง มันหมายความว่าคุณยอมลดระดับตัวเอง ให้เป็นแค่เหยื่อไม่ใช่ผู้เลือก การเป็นเหยื่อเนี่ยมันไม่มีอำนาจ แล้วก็ใช้ชีวิตตามสิ่งที่คนอื่นเนี่ยพูด เขียน แล้วก็ตัดสินเรา อารมณ์เชิงลบทั้งหลายเนี่ยจะหายไปทันที ถ้าเรายอมรับผิดชอบกับตัวเอง คุณคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่คนอื่นที่จะรับผิดชอบชีวิตคุณ คุณจะรวยได้ก็ต่อเมื่อ คุณรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ 100% 22 ความเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังจะเกิดขึ้นทั้ง 5 ระดับ ระดับที่ 1 ลงมือทำ ระดับที่ 2 เทคนิคการปรับปรุงตัวเอง ระดับที่ 3 พัฒนาตัวเองให้เป็นมืออาชีพ ระดับที่ 4 เปลี่ยนโลกทัศน์ของคุณ ระดับที่ 5 เปลี่ยนทัศนคติของตัวเอง คุณสามารถมองเห็นความเสี่ยงในโอกาสได้ หรือว่าอาจจะมองเห็นโอกาสในความเสี่ยงได้ สิ่งที่น่าพอใจมากกว่าการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ก็คือการที่คุณได้เป็นคนที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ มากกว่าการมีเงิน1 ล้านบาทซะอีก คนที่เห็นคุณค่าตัวเองต่ำมักจะปกป้องตัวเอง โดยไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย เพื่อที่จะสร้างปาฏิหาริย์แล้ว คุณจะต้องเป็นคนที่กล้าพร้อมรับความเสี่ยง หากไม่กลัวก่อนที่จะเริ่มก้าวใหม่ แสดงว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันเล็กเกินไปสำหรับคุณ หากมองให้ดี โชคดีที่น่าตื่นเต้นแล้ว ก็คือผลจากการที่คุณเนี่ยเตรียมตัวมายาวนาน แน่นอนว่าคุณจะต้องตื่นเต้นกับสิ่งเดิมๆเราจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบว่าเราจะมีโชคดีมากแค่ไหน และเป็นคนรับผิดชอบว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของเรากี่ครั้งกัน คุณเป็นคนสร้างปาฏิหาริย์ชีวิตของตัวเอง 23 ในเมื่อมีคนอยากร่ำรวยมาก ทำไมจึงไม่มีคนร่ำรวยมากกว่านี้ ความแตกต่างก็คือ บางคนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ แต่บางคนเล่นเกมการเงินเพื่อให้ชนะ คนไม่มีเงินจะไม่นิยามความร่ำรวยที่ชัดเจน เขาไม่สามารถบอกได้ว่าความร่ำรวยเนี่ยคือจำนวนเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากร่ำรวย คุณจะต้องมีตัวเลขที่ชัดเจน เช่น ฉันจะมีเงินจุดๆบาท ภายในปีเท่าไหร่เป็นต้น เช่น ฉันจะมีเงิน10 ล้านบาท ภายในปี 2022 เป็นต้น คุณจะต้องรู้ตัวเลขที่แน่นอน ต้องเขียนตัวเลข และสุดท้ายก็แปลงให้เป็นภาพ ภาพในที่นี้ก็คือ จินตนาการของคุณว่า คุณต้องการภาพความสำเร็จแบบใด คนไม่มีเงินจะชอบเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆ สิ่งสำคัญก็คือเป้าหมาย A ไม่ได้ เขาก็เปลี่ยนเป้าหมาย B แต่ไม่เคยถามตัวเองว่า ฉันต้องพัฒนาอะไรที่จะไปสู่เป้าหมายที่ฉันต้องการ คนไม่มีเงินไม่ได้เอาตาไปมองที่เป้าหมาย แต่มองแค่ความกังขาแล้วก็ความกลัว เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้มองที่เป้าหมาย เวลาเกิดความกลัว เขาก็สามารถเปลี่ยนใจได้ทันที ต่างจากคนรวยที่เอาตาจับจ้องไปที่เป้าหมายเสมอ เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทาง ปัญหาจะดูเล็กมาก เพราะว่าพวกเขาไม่เคยเสียเวลากับปัญหา พวกเขาจ้องไปที่เป้าหมายเท่านั้น คนไม่มีเงินเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องรวยให้ได้ พวกเขาแทบไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะรวยได้ แต่เชื่อเถอะว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจทำให้เป้าหมายเป็นจริง เพราะฉะนั้นในที่สุดคุณจะได้เห็นว่าจิตใต้สำนึกยอมรับสิ่งสำคัญว่าคุณไม่อาจจะมีความสุขได้ หากไม่สำเร็จในเป้าหมายนี้ จะรู้สึกเจ็บปวด หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย และคุณจะต้องบรรลุเป้าหมายให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณผูกมัดตัวเองอย่างเปิดเผยว่า คุณจำเป็นต้องรวย คุณจะต้องรวยให้ได้ ทุกอย่างก็จะเตรียมตัวให้คุณไปสู่ความร่ำรวย คนไม่มีเงิน ไม่อดทน ไม่อึด เวลาที่จะไปทำอะไรนะครับทำไปสักพักหนึ่งก็ล้มเลิก เพราะว่าพวกเขาเนี่ยตั้งขีดจำกัดให้กับตัวเอง พอถึงธรรมชาติที่ถึงเพดานขีดจำกัด ก็ล้มเลิกเลย เพราะว่ามันดูยากเกินไป มันดูไม่น่าจะไหวหรอก ก็เทมันไปเลย เพราะฉะนั้นคนจนมีนิสัยที่เททุกอย่างครับ แล้วก็อาจจะเทตัวเองด้วยซ้ำ คนจนส่วนมากจะไม่เคยมีความรับผิดชอบ แล้วก็จะอ้างว่าคนอื่นเนี่ยเก่ง คนอื่นรวย คนอื่นเนี่ยมีอำนาจ เขาก็เลยไม่สำเร็จ และสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีข้อจำกัด คุณจะสามารถรับผิดชอบตัวเอง 100% ได้ไหมครับ คนจนส่วนมากจะหาข้ออ้างว่าทำไม่ได้ แล้วก็เททุกอย่าง สุดท้ายเนี่ยก็ทำลายทุกโอกาสที่จะสร้างความนับถือให้ตัวเอง คนไม่มีเงินเนี่ยเขาไม่พร้อมทุ่มเทตัวเอง 100% หรอกครับ เขามีแต่หาข้อแก้ตัว เขามีแต่หาข้ออ้าง สุดท้ายเขาก็ไม่ลงมือทำ แล้วก็โทษทุกคนยกเว้นตัวเองครับ คนจนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการมีโค้ช แต่ว่าคนรวยเนี่ยให้ความสำคัญกับการมีโค้ช ซึ่งแน่นอนว่าโค้ชเนี่ยทำหน้าที่ดึงประสบการณ์ความสามารถของคุณออกมา ในระยะเวลาอันสั้น หรือในระยะเวลาอันจำกัด โค้ชส่วนตัวของคุณจะคาดหวังในตัวคุณมากกว่าที่คุณคาดหวังในตัวเอง ความคาดหวังก็คือเข็มทิศที่กำหนดเส้นทางชีวิตให้ดีขึ้น เพราะว่าโค้ชจะเป็นคนที่วางมาตรฐานให้กับคุณ โค้ชสำเร็จส่วนใหญ่บนโลกใบนี้มีโค้ชครับ การมีโค้ชจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ การมีโค้ชจะช่วยให้คุณดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้ และไม่ต้องเสียเวลา แถมยังส่งเสริมความสามารถของคุณ การมีโค้ชเนี่ยสามารถกระตุ้นคุณอย่างหนัก โดยไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้คุณเจ็บ การมีโค้ชจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้า และตรวจสอบผลงานของคุณ การมีโค้ชจะผลักดันให้คุณไปสู่เป้าหมายที่สูงกว่า เท่าที่คุณจะทำด้วยตัวเอง แต่คนไม่มีเงินเนี่ยไม่ชอบมีโค้ชและจะชอบพุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของตัวเอง ในขณะที่คนรวยพุ่งเป้าไปที่การมีโค้ชและพัฒนาจุดแข็งของตัวเอง 24 เป้าหมายใหญ่มักจะเป็นจริงมากกว่าเป้าหมายเล็ก เพราะฉะนั้นจงตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องมีโค้ชจำเป็นต้องมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จ และก็ต้องมีความสุขด้วย ถ้าหากคุณตั้งข้อจำกัดให้ตัวเอง คุณก็จะไปได้แค่ขีดจำกัดของตัวเอง อย่ารับผิดชอบเฉพาะความล้มเหลว แต่ต้องรับผิดชอบความสำเร็จด้วย หากคุณอ้างว่าคุณไม่สามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยม แสดงว่าคุณกำลังทำลายโอกาสของตัวเอง คุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่ทุ่มเทตัวเอง 100% เนี่ย เขาจะไม่มีข้ออ้าง เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องมีโค้ชที่ดี แล้วก็จดจ่อเฉพาะจุดแข็งของตัวเอง 25 สิ่งที่คุณต้องแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งความร่ำรวยก็คือ เวลา แต่ราคาที่ต้องจ่ายให้ความมั่งคั่ง ก็เทียบไม่ได้เลยกับเวลาที่คุณจะได้มาซึ่งความร่ำรวย ความมั่งคั่งจะทำให้คุณคิดเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องของเงิน ทัศนคติและความเชื่อเกี่ยวกับเงิน จะทำให้คุณได้รับสภาพการที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ สถานการณ์ในตอนนี้คือภาพสะท้อนความเชื่อของคนคนนั้น คำถามก็คือว่า ตอนนี้คุณคิดกับเงินแบบใด ถ้าคุณยังคิดเรื่องเงินแบบเดิม คือเชิงลบ คุณก็ยังสั่งสินค้าแบบเดิม ก็คือสถานการณ์แบบเดิมเข้ามาในชีวิต คุณเคยจ่ายเงินมากกว่าที่คุณต้องการหรือเปล่า คุณอยากลดน้ำหนักแต่ก็ทำไม่สำเร็จหรือเปล่า คุณเคยตั้งใจจะออมเงินหรือเปล่า คุณเคยตั้งใจจะไม่ซื้อเสื้อผ้าอย่างน้อย3 เดือน แต่สุดท้ายก็ซื้อ เพราะอะไร มีบางอย่างควบคุมอยู่ลึกลงไปในตัวคุณ บางอย่างเนี่ยเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง ที่เรียกว่าการลงมือทำ การคิดของคุณ มันมีความแตกต่างอย่างมากระหว่าง สิ่งที่คุณอยากได้กับสิ่งที่คุณเชื่อ บางทีคุณก็อยากจะร่ำรวยมากขึ้น อยากจะมีเงินมากขึ้น แต่ว่าคุณอาจจะคิดว่าเงินเนี่ยจะทำให้คุณเสียคน เพราะฉะนั้นความเชื่อเกี่ยวกับเงินอย่างไร คุณก็ได้รับอย่างนั้น จงพกธนบัตรที่เป็นใบใหญ่ติดตัวอยู่เสมอ เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกร่ำรวย และเรียนรู้ที่จะรู้สึกดีกับเงิน คุณจะได้คุ้นเคยกับการมีเงิน คุณจะได้เรียนรู้ที่จะเชื่อใจเงิน คุณจะได้ขจัดความกลัวว่าจะทำเงินหายหรือถูกขโมย คุณจะได้มีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉิน และมีเงินเพียงพอ และเป็นการฝึกวินัยให้กับตัวคุณ จิตใต้สำนึกจะช่วยให้คุณได้รับเงินมากขึ้น เพราะว่าคุณเห็นมันแล้วทุกวัน เงินจะสร้างความสุขให้กับคุณ การเตรียมพร้อมไปสู่ความมั่งคั่งที่ดีที่สุดก็คือ จงรู้สึกดีกับเงิน 26 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงิน คุณจะต้องมีความเชื่อ3เรื่องก็คือ มีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง ฉันต้องเปลี่ยนแปลง ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ 27 สถานการณ์ปัจจุบันคือภาพสะท้อนความเชื่อมั่นของคนคนนั้น แท้จริงแล้ว คุณเชื่ออย่างไร คุณก็ได้รับผลอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่มักจะมีแง่ลบกับการเงิน มักจะรู้สึกแย่กับเงิน มากกว่าที่จะคิดบวกเกี่ยวกับเงินว่า ฉันอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน คำถามคือ คุณเติบโตมาในสถานการณ์การเงินอย่างไร สิ่งนั้นก็จะมีอิทธิพลต่อตัวคน เช่น คุณพ่อคุณแม่ทำอย่างไรเกี่ยวกับเงิน คุณก็คิดกับเงินอย่างนั้นเลย หากต้องการเปลี่ยนสถานการณ์การเงินให้ได้ผล คุณจะต้องเปลี่ยนทัศนคติ ก็คือรากความคิดของคุณก่อน หากคุณอยากรวยโดยไม่รู้จักหรือว่าไม่ยอมเปลี่ยนความเชื่อ ก็เปล่าประโยชน์ครับ เปลี่ยนทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนที่ราก เพราะฉะนั้นคนส่วนมากมักจะบอกว่า เราเนี่ยมีขีดจำกัดในตัวเอง แต่แน่นอนว่าคำว่าขีดจำกัดเกิดจากสถานการณ์ที่เราเคยเจอ อย่าหาคำแนะนำจากคนใกล้ตัว แต่หาจากคนที่มีผลลัพธ์ที่สำเร็จ คุณจะต้องพัฒนาความเชื่อมั่น ที่จะช่วยคุณเท่านั้นไม่ใช่ว่าลบล้างคุณหรือว่าบั่นทอน คุณสามารถเปลี่ยนความเชื่อมั่นได้ง่าย ๆ เพียงแค่คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน อดีตไม่เท่ากับอนาคต เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยต่างก็เคยมีอดีตที่ล้มเหลวทั้งนั้น แต่ว่าวันนี้มันคือปัจจุบัน คุณเริ่มต้นใหม่ได้ 28 อย่าทำทางแก้ไขระยะสั้นมาใช้ในการแก้ปัญหาระยะยาวเด็ดขาด เพราะฉะนั้นหนี้บริโภคจะฆ่าแรงจูงใจและความมั่นใจในตัวคุณ การที่คุณจะปลดหนี้ได้จะต้องมีความเชื่อเป็นตัวกำหนด ว่าเราเนี่ยจะสร้างหนี้หรือเปล่า แต่เราสามารถเปลี่ยนความเชื่อนั้นได้ โดยการที่เราเพิ่มรายได้ แล้วก็ลดรายจ่าย จงใช้พลังงานของคุณและความคิดทัศนคติที่ดีในการแก้ปัญหาหนี้สิน จะต้องไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเอง ในการที่คุณมีหนี้สินเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ ว่าคุณต้องมีวินัยทางการเงิน และต้องเปลี่ยนความเชื่อด้านการเงิน ถ้ามองในแง่บวก คุณกำลังเก็บเงินให้มากขึ้น คุณกำลังเรียนรู้ที่จะจัดการเงินให้ดีขึ้น ทุกปัญหาในโลกใบนี้ มีของขวัญอยู่เสมอ นั่นก็คือเรื่องสนุกและท้าทาย ถ้าเกิดคุณมองว่าการที่คุณมีปัญหาด้านการเงินทำให้คุณเนี่ยต้องไปเรียนรู้ศาสตร์การเงิน ต้องไปจัดการเงินใหม่ ต้องออมเงิน ต้องทำงบการเงิน คุณก็สามารถที่จะออกจากเกมการเงินได้ ความกดดันทางการเงินเนี่ยอาจจะเป็นยาพิษหรือยาดีก็ได้ คุณต้องเป็นคนเลือกเอง ถ้าเป็นยาพิษก็คือฉันแย่มากที่มีหนี้สิน ฉันแย่มากที่ล้มละลาย แต่ถ้าเป็นยาพิษเนี่ยคุณก็จะทำลายตัวเองตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นยาดีก็คือฉันจะต้องออมเงินให้มากขึ้น ฉันจะหาเงินเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ฉันจะต้องเรียนรู้ด้านการเงินเป็นต้น เชื่อไหมว่าแม้แต่คนที่ไม่ฉลาดก็สามารถบริหารความสำเร็จได้ทุกคน แต่การบริหารความล้มเหลวเนี่ยจะต้องใช้ศิลปะอย่างแท้จริง สรุปแล้วก็คือหนี้สินไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ที่ว่าวิธีที่เรามองหนี้สินต่างหาก มันคือปัญหาครับ หลักในการจ่ายหนี้สินให้ใช้กฎ 50-50 คือจ่ายหนี้แค่ 50% ของเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย อีก 50% ต้องเป็นเงินออม เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถมีความสุขได้บ้างจากการมีเงิน เพื่อให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ เพื่อให้คุณมีเป้าหมายและก็มีแรงกระตุ้น มีแรงจูงใจที่จะสร้างความมั่งคั่งแล้วก็ปลดหนี้ในเวลาเดียวกัน คุณจะเริ่มมีความตระหนักเรื่องความมั่งคั่ง โดยการที่คุณมีเงินเก็บสำรอง เป็นเงินสด คุณจะมีเงินเสมอในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเรื่องดี เพราะหากคุณเป็นหนี้และใช้หนี้ทั้งหมด คุณจะไม่มีเงินฉุกเฉินเลย คุณควรถือเงินสดไว้เสมอในกระเป๋า แม้ว่าคุณจะไม่เหลือเงินในระบบเลยก็ตาม เช่น ในธนาคาร เคล็ดลับสำคัญก็คือ ควรมีเงินสดสำรองที่จะให้คุณเนี่ยได้ใช้จ่ายหมุนเวียน จะมากน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้มีเงินสด ถ้าคุณมีเงินสดจำนวนนี้ คุณจะสามารถจัดการปัญหาเร่งเร้าได้มากกว่า 80% ส่วนใหญ่สิ่งที่กดดันคุณเนี่ยไม่ใช่หนี้สิน แต่การที่คุณไม่มีเงินสดต่างหาก เงินสดจำนวนนี้จะเป็นเงินสดสำรองฉุกเฉิน หมายความว่าคุณจะใช้เงินจำนวนนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณถูกยึดทรัพย์ ล้มละลาย หากยังไม่ถึงเวลานั้น คุณต้องทำเหมือนว่าไม่มีเงินจำนวนนี้อยู่เลย มันจะช่วยให้คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ เพราะฉะนั้นเงินสดในบัญชีหรือเงินสดในกระเป๋าตังค์แม้จะมากหรือน้อยก็ตาม แต่มันจะทำให้คุณสร้างความมั่นใจและความมั่นคงของคุณ คุณจะต้องมีเงินสดเพื่อให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่จะหาเงินมาต่อยอด 29 ถ้าคุณตั้งใจลงมือทำที่จะเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง จงทำทุกอย่างให้เสร็จเร็วที่สุด นั่นก็คือม้วนเดียวจบครับ ไม่ต้องกลัวผิดพลาด คนที่อยากก้าวหน้าในบริษัทเนี่ยจะต้องทำงานผิดพลาดเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวความผิดพลาด เพราะว่าทุกความผิดพลาดเนี่ยนำมาซึ่งบทเรียนประสบการณ์ และมันจะช่วยให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว จงเรียนรู้ที่จะไว้ใจตัวเองซะบ้าง ในเวลาที่คุณเนี่ยเป็นหนี้หรือต้องการเพิ่มรายได้ จงตอบสนองต่อแรงกระตุ้นก็คือการลงมือทำ จงตัดสินใจอย่างรวดเร็วและถูกต้องว่าคุณจะเป็นคนที่รวย เราจะได้รับเงินตามมูลค่าของสิ่งของที่นำไปขายในตลาด มูลค่า4อย่างได้แก่ สินค้า บริการ ความรู้ และไอเดีย เราทุกคนจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรเสมอ ดังนั้นคุณเป็นกำหนดว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ จงระบุตัวเลขที่ชัดเจน และจะเกิดวันไหน เวลาไหน ระบุให้ชัดเจน คุณจะไม่ได้รายได้เพิ่ม เพราะว่าคุณต้องการได้มัน แต่คุณจะได้ตามที่คุณสมควรได้รับ คำถามก็คือ ความเชี่ยวชาญของคุณคืออะไร ที่คนจะต้องจ่ายเงิน และแน่นอนว่าเมื่อคุณทำกิจการค้าขายต่างๆ จงให้มากกว่าที่คนอื่นเนี่ยเขาคาดหวังจากคุณ จงทำให้ทุกคนประหลาดใจ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเอาเงินมากองให้กับคุณ จงทำตัวเองให้เป็นคนที่ขาดไม่ได้ โดยพร้อมกับมีความรับผิดชอบ แต่ก็ทำตัวเองให้เป็นคนที่ขาดได้ โดยการกระจายงานให้เป็น ถ้าคุณอยากร่ำรวยมากขึ้น คุณจะต้องเจอปัญหาหนักกว่าเดิม มากกว่าเดิม ดังนั้นอย่ากลัวปัญหา ก็แค่ยอมรับ แล้วก็รับผิดชอบ แล้วก็เดินหน้าต่อไป เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาได้เลย การทำสิ่งที่ทุกคนทำได้ มีค่าเท่ากับทรายในทะเลทราย ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดีกว่า แต่คุณเนี่ยต้องเป็นคนเดียวที่ทำได้ ให้มองหาความชำนาญของตัวเอง มันคืออะไรครับ รายได้ของคุณจะเพิ่มตามศักยภาพและความมั่นใจของคุณ และความเชี่ยวชาญของคุณ รายได้ของคุณเนี่ยประกอบจากคุณภาพ พลังงาน ชื่อเสียง การนับถือตัวเอง การรู้จักเสนอขายตัวเอง และไอเดีย การที่คุณเนี่ยใช้เวลามากขึ้นในการทำการตลาด การขาย และการทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้มากขึ้น คุณจะต้องจดจ่อกับกิจกรรม หรือว่าสินค้าที่สร้างกำไร ถามตัวเองว่าตอนนี้มีสินค้าและบริการอะไร หรือว่ากิจกรรมอะไร ที่คุณจะต้องไปจดจ่อ เพราะมันจะสร้างกำไรให้กับคุณ 30 คุณจะต้องเก็บออมเงิน บริหารจัดการเงิน เมื่อคุณมีเงินเพียงพอที่จะอยู่ได้ด้วยดอกเบี้ย ถึงจะถือว่าคุณร่ำรวยและเป็นอิสระ ตราบใดที่คุณยังไม่มีเครื่องผลิตเงิน คุณจะต้องเป็นเครื่องจักรเอง ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้มากแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นคนรวยสร้างทีม สร้างระบบ คุณจะไม่รวยจากรายได้ แต่คุณจะรวยจากเงินออมและการลงทุน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเก็บออมเงิน มีเงินออม มีเงินสดใช้ แล้วก็มีเงินลงทุน คนเราจะใช้จ่ายเพิ่มขึ้น พร้อมกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น หากจัดการเงินในวันนี้ไม่ได้ ถึงหาเงินได้เยอะขึ้น ก็ไม่สามารถดูแลเงินได้ การออมเงินตอนรายได้น้อยจะง่ายกว่า เพราะว่ายิ่งจำนวนเงินมากเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะออมได้น้อยก็สูงมากไปด้วย อันที่จริงแล้ว เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แต่เราเนี่ยใช้เป็นข้ออ้างในการใช้จ่ายเท่านั้น อย่ามองเฉพาะแค่ค่าเงินในวันนี้ เพราะว่าเงินเนี่ยมันมีการปรับค่าตลอดเวลา จะต้องมองเงินว่ามีค่าขนาดไหน ในอีก10 ปีข้างหน้า คนที่สำเร็จพร้อมจะทำในสิ่งที่คนไม่สำเร็จเขาปฏิเสธ การที่เราจะสำเร็จมากขึ้น ต้องปรับมาตรฐานการใช้ชีวิต มาตรฐานในการเก็บออมเงิน จัดการเงิน และเพิ่มรายได้ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็มาจากมาตรฐานชีวิตที่สูงขึ้น คุณสามารถเปลี่ยนความเชื่อ และทัศนคติต่อการออมได้เสมอ อยู่ที่ว่าคุณคิดและรู้สึกกับเงินอย่างไร ไม่ว่าการออมเงิน จัดการการเงิน ทำงบการเงิน จะเป็นเรื่องยากแค่ไหน แต่ว่าการไม่มีเงินเนี่ยทำให้ชีวิตมันยากมากกว่า หากคุณอยากเพิ่มรายได้ที่มากขึ้น จงทำสิ่งที่แตกต่างและเชี่ยวชาญ ไม่ใช่ว่าทำสิ่งที่ทุกคนทำได้ เงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะว่าตอนที่คุณไม่มีเงิน คุณก็ปวดร้าว หลักการที่สำคัญในเรื่องเงินก็คือ ความรับผิดชอบ คนที่เพิ่มพูนเงินได้จะร่ำรวย คนที่ไม่รู้วิธีเพิ่มพูนเงินก็จะเสียเงินไปอีก ความโง่เขลาที่ไร้ความรับผิดชอบ จะทำให้สร้างดอกเบี้ยทบต้น แต่ไม่สามารถนำมาใช้เพื่อบรรลุอิสรภาพทางการเงินได้ ดอกเบี้ยทบต้นมีปัจจัยสำคัญ 3 ข้อ เวลา ผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ย เงินที่ลงทุน ยิ่งเริ่มเงินต้นเร็ว คุณจะสามารถลงทุนได้สบายมากขึ้น หากได้ดอกเบี้ยมากขึ้น 3 เท่า คุณจะหาเงินได้เพิ่มขึ้นเกือบ 30 เท่า หากไม่ให้ทุนและการลงทุนทำงานด้วยตัวเอง คุณจะพลาดประโยชน์ของทุนนิยม เงินมีไว้เพื่อที่คนรู้จักและรักษากฎของเงิน ทุนนิยมจะยิ่งส่งเสริมคนรวย และทำให้คนที่ละเลยกฎสูญเสียสิ่งที่มีอยู่ จงเรียนรู้ที่จะแยกความแตกต่างระหว่าง การลงทุน การเก็งกำไร และหนี้สิน นักลงทุนทำกำไรตั้งแต่ตอนซื้อ ไม่ใช่ตอนขาย อย่าก่อหนี้สูญเร็วจนเกินไป คุณควรออมเงินให้ได้จำนวนหนึ่ง ก่อนที่จะซื้อบ้านของตัวเอง หรือทรัพย์สินของตัวเอง บ้านไม่ใช่ทรัพย์สินเพื่อการลงทุน แต่เป็นสินทรัพย์ฟุ่มเฟือยและหนี้สิน นักลงทุนมีรายได้สม่ำเสมอ แต่นักเก็งกำไรหากำไรอย่างเดียว การลงทุนสินทรัพย์ ชนะการลงทุนในการเงิน หากต้องการบรรลุอิสรภาพทางการเงิน คุณต้องยอมเสี่ยงที่จะกระจายความเสี่ยง การลงเงินส่วนหนึ่งในการลงทุนด้านการเงิน ถือว่าเป็นสินทรัพย์ นักลงทุนจะต้องพร้อมเรียนรู้และทุ่มเทเวลาให้กับการเงิน เราสามารถทำนายอนาคตไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างเองได้ จงเดินตามเสียงของตัวเองว่าอยากจะร่ำรวย จงเอาชนะเกมการเงิน ไม่ใช่แค่เพื่ออยู่รอด สรุปในช่วงท้ายนะครับ คุณจำเป็นมากครับ ที่จะต้องสร้างสถานการณ์ที่บังคับให้คุณประสบความสำเร็จ และก็ออมเงิน จัดการเงินและเพิ่มรายได้ จงค้นหาตัวเองว่าคุณเนี่ยอยากร่ำรวย คุณได้รับอิทธิพลจากใคร เพราะฉะนั้นจงเอาตัวเองไปจุ่มกับประสบการณ์และความสำเร็จ การที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นเรื่องง่าย หากคุณแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่สำเร็จ เพราะฉะนั้นจงสร้างเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญและคนสำเร็จ จงคิดเสมอว่าคุณจะเป็นประโยชน์อย่างไร แล้วก็เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับคนที่สำเร็จ สุดท้ายแล้วเนี่ยแวดล้อมด้วยคนสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ